ล่าสุดเรามีแรงงานชาวไทยที่ออกมาเปิดเผย วินาทีที่เรียกว่าวินาทีชีวิตนะคะ เห็นทั้งขีปนาวุธที่ถูกยิงขึ้นฟ้า ได้ยินเสียงปืนยิงแบบรัวๆ ยอมรับว่าคิดหนักค่ะก่อนจะกลับบ้าน ชีวิตก็ห่วงแต่ก็เสียดายเงิน นายชาญชัย ชิดโคกสูงอายุ 31 ปี เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดินทางกลับมาถึงบ้านเกิดแล้วนะคะ แต่ว่าเขาเล่านาทีชีวิต บอกว่าขณะเกิดเหตุเขานอนอยู่ในแคมป์คนงาน ได้ยินเสียงสัญญาณเตือน ก็รีบเข้าไปหลบในบังเกอร์ ระหว่างหลบหลายชั่วโมง ได้ยินทั้งเสียงขีปนาวุธ เสียงระเบิด เสียงปืน ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยิ่งถ้าเป็นตอนกลางคืน บนท้องฟ้านี่จะเห็นแสงจรวดยิงเข้ามาเป็นจำนวนมาก ตัวเขานี่รู้สึกกลัวมากนะคะ แต่แม้กระนั้นว่าจะกลัวก็ลังเลที่จะกลับไทย เพราะคิดถึงภรรยาแล้วก็ลูก เขาทำงานมาก็อยากจะได้เงินก้อนสุดท้ายที่เป็นเงินเดือนก้อนสุดท้ายที่เขาทำคือ 70,000 บาท ถ้าเขากลับก่อนวันที่จะตัดครบรอบนายจ้างอาจจะไม่ให้เงินเขา จึงจำเป็นต้องทนอยู่ถึงวันจ่ายเงินเดือนก็คือวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมา คราวนี้พอได้เงินแล้วไม่ลังเลค่ะ รีบเดินทางกลับบ้านทันที ส่วนอีกที่หนึ่งคือที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ มีพิธีฌาปนกิจศพนายชัยรัตน์สานุสันหรือปูอายุ 39 ปี แรงงานที่เสียชีวิต วันนี้มีภรรยาเดินนำหน้าถือรูปสามี เธอร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าเสียใจนะคะ แล้วก็มีญาติญาติทำพิธีนำกิ่งต้นพุทธรักษามาวางปิดกั้นไว้ที่ประตูหน้าบ้าน มีการทุบหม้อดินบรรจุน้ำ3ใบ ใส่ถ่านไฟเกลือแล้วก็พริก เดินพร้อมกับขบวนศพไปฌาปนกิจสถาน ก็เป็นพิธีตามความเชื่อนะคะ เพื่อไม่ให้วิญญาณของผู้ตายเป็นห่วง ให้ตัดขาดจากโลกนี้ไปสู่สุคติค่ะ